สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ คลิปนี้ก็จะพามา ปล่อยเป็ดนะครับ ช่วงนี้ก็ กำลังเริ่มไข่นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะไข่ไหมครับ มาพามาปล่อยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจะมีไข่ไหมนะครับ หรือกำลังจะไข่อยู่ครับ ดูกันนะครับ มีนะครับ มีนะครับ มีไข่อยู่นะครับ จะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ กำลังเริ่มไข่เลยนะครับ หลังจากที่ผลัดขนไปนานนะครับ นี่นะครับ ไข่ฟอง เมื่อวานก็ไข่นะครับ ไข่ ไม่เยอะนะครับ วันละฟองนะครับ เพราะว่า เริ่มไข่เมื่อวานเลยนะครับ หลังจากที่เขาผลัดขนนะครับ ดูนะครับ เพราะว่า ดูให้ทั่วก่อนนะครับ ไก่ก็จะนอนตรงนี้เลยนะครับ ฟองใหญ่ๆเลยนะครับ ใบโตๆนะครับ เป็ดอี้เหลียงครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีไข่เชื้อแบ่งนะครับ รออีกสักพักก็จะมีแบ่งนะครับ ให้เขาไข่เยอะๆก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ไว้เขาเดินเล่นนะครับ จะขังเฉพาะตอนเย็นครับ ตอนเย็นมาก็ไล่เขาเข้านะครับ เลี้ยงทั้งเป็ดทั้งไก่รวมกันเลยนะครับ หลากหลายนะครับ วันนี้ก็ได้หนึ่งฟองนะครับ ไข่เป็ด ไก่ไข่นะครับ รอบส่งวันอาทิตย์ก็ ยังว่างหนึ่งชุดสิบฟองนะครับ ไข่ ไข่เชื้อนะครับ นี่ก็โรงเห็ดของเราครับ สิทธิ์สมสารหลายอย่างนะครับ ทำรวมๆกันครับ ดูนะครับ มีไข่เชื้อส่งจริงแน่นอนนะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนครับ มาอัปเดตให้ชมนะครับ ให้ชมเรื่อยๆนะครับ สั่งแล้วได้รับของแน่นอนครับ มีของจริงส่งจริงนะครับ ไข่เชื้อมีการประกันให้ด้วยนะครับ ตามเงื่อนไขที่บอกนะครับ ไข่เชื้อไก่ไข่ รอบส่งวันอาทิตย์นี้นะครับ ว่างอยู่หนึ่งชุดนะครับ มีคนจองหนึ่งชุดแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ เพราะว่า พรุ่งนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ นี่ก็จะขังแยกไว้นะครับ วัยรุ่นนักเลงนะครับ ชอบเตะกันนะครับ เลยขังไว้นะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายลงแบบ เรียวๆเลยครับ ไม่ต้องตัดต่อนะครับ อาจจะดูสกปรกไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบนะครับ ว่าไม่ค่อยมีเวลาจัดการครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พามาอัปเดตให้ชม คร่าวๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ